กินมันรวยไหมกินมา,นมาละกินมาเอาหน่วยยังไงด้วอามาทุกคนมากินสมเดี๋ยวะคอยไปเก็บอยู่ปลายอืมสิไปเก็บอยู่ปลายผักเงี้ยงกับเก็บเอาในห,หน้านเลยผักเงี้ยงมันกินกับผักเงี้ยงมันสเสียบมันหอมพอ เด็ดมากแล้วเฮาก็ใส่นี่เป็นหน่ยวยนี่นะกินเป็นหน่ยวยเลยกินให้เบิ่งกินเป็นหน่ยวยกินมานหน่ยวยนึงอ่ะ งงไปเป็นงานลาอ้าวขาข้า,างครับกินเป็นหน่วย่า,าข้อบันได้ะนได้กินแต่ละเครน่น่วยพ่อ กินเป็นหน่วยบวกคาดน็ไงโอ้ยลงก่อนยานไปลงเองหากรี

ยัมึงบ้าเลยอ่ในระม,ม,มามีอยกหงน้อยมาก,กันหนึ่งมีกระเบกตัวหนึ่งเด็กเกผ้าไปเหรอตะหวยผ่พาดินนะเปียกเปียกตกน้ำปัญญายุาง่งเริินเสียเด้ไปใช้เวย มาพี่มานั่งพี่พโอ้ยจะไปคืนกุกงมาอีกเนี่ยมันตกดิมาพี่ <c oughs> มานั่งพี่ <c oughs> จากลูกไพ่มานี่บอกแล้วนี่นั่งนี่

กินแล้วก็เอาเชีกรองมาแซบเลยยากนะเราพูดที่นี่แ็บป่ะแสบป่ะหรือแสบ จะประสาทกสมเป็นไมปากเลยกินบวกินแล้ว หมาอ้อนมาแสบละไม่ชมแม่งหมดมัน,มนยนินมาอยากได้มาเงีชมแห่งก่มาแก่เรืมา้อนมาแก่มันอยู่ไปสวัสดี ไปใช้ไหมโดงงนอเก็บผแยง,งบ่บ่อเก็บผงแงบ่คุยตอนมันเลยนะเราบกให้มึงมืองนะคุยตอนมันเลย